ธนพิริยะฮะตัว TNP ฮะเขาทำธุรกิจค้าปลีกขนาดเล็กนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะเชียงแถบภาคเหนือนะเชียงใหม่เชียงรายถามว่าเศรษฐกิจภาคเหนือเป็นยังไงถ้าไม่โดนหมอกควันเนี่ยโอ้โหมกรากุมภานี่ดีมากแต่มีนาเนี่ยมาโดนหมอกควัน
อืม
งบเขาก็ยังไม่สะเทือนนะแต่ถามว่าตอนนี้หมอกควันหายยังหายแล้วเริ่มโอเคแล้วแล้วเดือนเมษาที่หมอกควันเริ่มดีขึ้นเนี่ยประกอบกับเรื่องของการเปิดการค้าชายแดนในด่านของลาวแล้วก็เมียนมามั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะทำให้ตัวของ same store sales growth ของธนพิริยะเนี่ยเด้งกลับมาคือต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ผลประกอบการเขาชะลอเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวที่ทำให้ชะลอก็คือการเปิดเรื่องของการค้าชายแดนอย่างเต็มรูปแบบมันไม่มีฮะแต่เพิ่งมาเปิดอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นงบ Q2 เขาเนี่ยระเบิดระเบ้อ
อืม
ผมให้คำนี้เลยระเบิดระเบ้อนะครับแต่ว่าคนนี่ก็ไม่คิดอันที่3ก็คือปีที่แล้วเนี่ยไตรมาส2ฐานเขาต่ำมากเนื่องจากว่าเขาสร้างโครงสร้างพื้นฐานเยอะในเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยโอ้โหถนนหนทางตัดกันเต็มเลยถ้าเกิดว่าคุณไปเที่ยวปีที่แล้วเนี่ยผมไปไหว้เทพทันใจทุกปีปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหรถติดมากไปสนามบินขากลับเกือบไม่ทันนะครับรถติดเขาสร้างถนนหนทางเยอะแต่ปีนี้เสร็จหมดแล้วและปีที่แล้วที่สร้างดันไปปิดไอ้ศูนย์แบบที่เป็นกระจายสินค้าของธนพิริยะมันก็เลยทำให้สินค้าเนี่ยมันสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งก็คือไตรมาส2ปีที่แล้วแต่ไตรมาส2ปีนี้มันเสร็จหมดแล้วแล้วกลายเป็นพอถนนหนทางคล่องเนี่ยการค้าการขายมันดีขึ้นกำไรปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วไตรมาส2นะสิ่งที่รออยู่เราต้องดูอนาคตนะเทรดหุ้นมันจะโตแบบกระจายโตแบบกระฉูดและสิ่งที่3ก็คือหวยใบเสร็จคุณดูมาตรการนี้ดีๆนะครับคุณลองโทรถามธนาพิริยะหรือคุณไปถามเขาใน
อืม
Opp Day วันที่1มิถุนาว่าเขาได้ประโยชน์ตรงนี้ไหมนะครับถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆนะนโยบายรัฐบาลที่ออกมาแต่ละอันเนี่ยให้ธนาพิริยะเป็นต้นแบบทั้งนั้นเลยสำหรับภาคเหนือเพราะเขาเป็นค้าปลีกฮะกำไร quarter หนึ่งอยู่ประมาณสัก30 40 50 ล้านอยู่ในกรอบ 30-50 ล้านปีหนึ่งไม่เกิน200 ล้านก้าวไกลไม่รู้ใช้เกณฑ์อะไรแต่ชอบใช้เกณฑ์300 ล้านเพื่อแบ่งว่าใคร
อืม
SME หรือใครเป็นกลุ่มทุนผูกขาดนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะได้ประโยชน์จากเรื่องหวยใบเสร็จตรงนี้ด้วยแล้วถามว่าตอนนี้ก้าวไกลทำงานเร็วมากเริ่มพูดคุยประเด็นนี้กันแล้วในร้านค้าท้องถิ่นผมเลยคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่คนมองข้ามอาจจะด้วยสภาพคล่องด้วยนะครับอาจจะด้วยก่อนหน้านี้
อืม อืม
performance เขาถอยมาด้วยแต่เขาอยู่ในกลุ่มค้าปลีกนะครับแล้ว CPALL BJC Makro เนี่ยคุณขายของเนี่ยคุณได้ net margin อยู่ประมาณ 3% คุณขายของ100บาทคุณได้กำไร3บาทแต่ธนพิริยะขายของ100บาทได้กำไร7บาทอันนี้คือเสน่ห์ของธุรกิจขนาดเล็ก margin ดีกว่าแต่เทรด PE 18 เท่าแล้วคุณดูพวกค้าปลีกสินค้าทั่วไป CPALL BJC Makro PE ตอนนี้ประมาณสัก27 25-28 เท่าอันนี้18 เท่าฮะปันผลอยู่ประมาณสัก 5-6% ต่อปีฐานะทางการเงินแข็งแกร่ง DE ไม่ถึง 0.5 เท่าคนละเรื่องกับพวกค้าปลีกขนาดใหญ่เลยครับที่ใช้เงินทุนจากการกู้ยืมเยอะผมว่าสุดท้ายตัวนี้พอคนเห็นค่าเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเองนะครับแต่ตอนนี้ยังเป็นแบบต้นทางเลยที่คนอาจจะยังไม่นึกไม่ถึง story พวกนี้ยังไม่รู้นะครับก็ฝากไปทำการบ้านต่อแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าในทางเทคนิคเนี่ยคือในเชิง fundamental เนี่ยเรายังไม่ได้ cover ต้องเรียนตามตรงนะครับเราก็ยังประเมินตัวเลขชัดๆออกมาไม่ได้แหละว่าราคาเหมาะสมเป็นเท่าไหร่แต่ในทางเทคนิคเนี่ยมันก็จะมีจุดนิดนึงก็คือ3.50
ค่ะ
บาท 56 10 ตังค์จากตรงนี้ถ้าเกิดเบรกขึ้นไปได้เนี่ยไปเจอกันอีกที3บาท80ถ้าเกิดเบรกขึ้นไปได้ที่เพื่อนรอกันอยู่เยอะๆนะไม่ได้รอยินดีกับเรานะรอขายนะเพราะเขาติดกันอยู่เนี่ย4บาท4บาทอาจจะผ่านยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดถามผมนะหุ้นตัวนี้คือโอกาสที่จะกลับไปเลเวลเดิม4บาท50
อืม
5บาทไม่ยากเลยเพราะธุรกิจ
อืม
turnaround และได้แรงหนุนจากเรื่องของมาตรการของภาครัฐที่ชัดเจนที่จะทำให้คนตัวเล็กเนี่ยผงาดขึ้นมาเมื่อเทียบกับคนตัวใหญ่และเขาตัวเล็กในตลาดนะครับก็มองไว้ตัวนี้แต่เผื่อไว้ด้วยนะครับสภาพคล่องไม่เยอะก็อาจจะลงทุนในลักษณะที่แบบค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดหลุด3บาท34ก็ stop loss ออกไปนะครับ